สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ quest ผจญภัยหายากนะครับ มาที่เมือง โทควน ภาษาเกาหลีนะครับ มาเมืองนี้ได้จะต้องมีเลเวล 45 ขึ้นไป แล้วก็ ค่าพลังโต้คลื่น 100 ขึ้นไปนะครับ โอเคครับ ไปที่โรงแรมครับ ขึ้น quest แล้ว ก้อนหินที่ไม่มีชื่อเหรอ ยินดีต้อนรับ คุณกำลังมองหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ อ๋อ จะเป็น โรงเรียนเหรอ หรือผู้มีความรู้ นั้นได้โปรดรอสักครู่นะ หลายนาทีต่อมา นักภูมิศาสตร์นะ geologist นานมาแล้วที่ ฉันได้บอกคุณนะ สิ่งทั้งหมดที่เราศึกษาเกี่ยวกับก้อนหิน เรา รู้ เพียงว่ามันมาจาก ยุคสมัยไหน อีล่าฟอร์มเหรอ ใครเนี่ย นักประวัติศาสตร์นะ historian นะ ฉันไม่มีเวลาอย่างนั้น เอาเถียงกันเหรอ มันดีกว่าที่จะถามแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น นั่นแหละพวกเขา <laughs> ได้โปรด หยุดการโต้เถียงแล้วก็ มาที่นี่สักครู่นะ เจ้าของโรงแรมบอก ว่ายังไงเนี่ย นักประวัติศาสตร์ว่ายังไง อ๋อ คุณสนใจเกี่ยวกับ เจ้า ก้อนหินตรงนี้เหรอ นั้นดีแล้วล่ะ เรามา คิดว่าคุณคิดยังไงเนี่ย เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ ก้อนหินได้เร็วขึ้นนะ หรือว่าเราจะศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นดี มันเป็นเรื่องเฉพาะเกี่ยวกับ หินนี้หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ ST นี่อะไร แต่ว่าผมคิดว่าเป็นก้อนหิน มันก็น่าจะต้องเป็นลักษณะเฉพาะนะ ทำไมเราไม่ได้ คัดลอกที่เป็นลายลักษณ์อักษร ที่ปรากฏอยู่บนหินนั่นน่ะ ใช่ แต่ เราไม่มีเวลาทำอย่างนั้นนะ รอเดี๋ยวก่อน ในเมื่อคุณมาที่นี่แล้ว ก็ใช้ได้เลยว่าทำไมเรา ไม่ทำการวิจัยของเราแล้วก็ ลองค้นหาด้วยกัน ถ้าฉันให้ คุณไปคัดลอกเอา สัญลักษณ์ลายลักษณ์อักษรออกมาแล้ว แล้วก็ไป ลอง ปรึกษากับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน จีนโบราณ อักษรจีนโบราณนะ โอ้ เป็นความคิดดีๆเลย นักภูมิศาสตร์บอกงั้น เราไปดูที่ก้อนหินกัน ต้องพูดถึงเรื่อง ท้องถิ่นด้วยนะ <laughs> แล้ว ผู้มีความรู้ก็หายไปตัวไปแล้ว <laughs> โอ้ แย่จังเลย คราวหน้าถ้าฉันเห็นพวกเขาอีกฉัน ต้องบังคับให้เขา รู้จักสงบปากสงบคำบ้างนะ พระเอกว่ายังไงผมคิดว่าเราควรจะตามไปที่ปักกิ่งเพื่อตามหาผู้เชี่ยวชาญ ด้านอักษรจีนโบราณ
What do you need?
โอเค
A bed or a meal?
เราต้องไปที่ ไหหลุงเอสเตทที่เมืองปักกิ่งนะครับ ครับมาถึงเมืองปักกิ่งแล้วไปที่ไหหลุยเอสเตทนะครับ ดูซิผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา เขาจะว่ายังไงกับ เรื่องที่เกิดขึ้น นี่ไหหลุย โอ้ คุณอยากจะรู้ความหมาย เบื้องหลังของตัวอักษรเหรอ ตัวอักษรนี้มันเป็น อักษรโบราณนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับ ที่เราเขียนหรือใช้ในตอนนี้เลย แต่ว่า มันน่าจะ ค่อยๆคิดดูก่อนนะว่าเป็นยังไง คุณต้องการให้ฉันแปลมันเหรอ ต้องใช้เวลาหน่อยนะ แล้วก็ถามว่าขั้นตอน การแปลเป็นยังไง โอ้ ก็ดี ถ้าคุณจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ต่อมานะ ฉันสนใจใน นิยายปรัมปราของทางด้านตะวันตก <laughs> โอ้ อาจจะเป็นสินค้าก็ได้นะคุณต้องการ คุณจะสามารถนำเอา มิสมาให้ฉันได้ไหม ถ้าฉันสำเร็จการแปลขณะที่คุณก็กลับมาพอดี
Greetings. Care to share a story?
โอเ ค ขอดูหน่อย ต้องการอะไร โอ้ ส่ง มิสตัวนี้มาให้ที่ไฮลุยครับ เราไปเอามิสมาจากเมือง ซูเวนะครับ ทางทะเลแดงมา 150 หน่วย เอามาให้ไฮหลุงเอสเตทที่เมืองปักกิ่ง ได้มาแล้ว คุณกลับมาแล้ว ฉันก็สำเร็จในการแปล ภาษาแล้วนะ เอาละคุณจะมีมิสมาให้ฉัน และฟังการแปลไหม เอาให้เขานะครับ ในศิลาจารึกเหมือนกับบันทึก เอาไว้เรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตของกษัตริย์นะ ต้องการจะฟังเพิ่มหรือเปล่าล่ะ โอเค ได้โปรดครับ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าที่เขาเขียนไว้ว่า เขาในที่นี้น่าจะหมายถึงกษัตริย์ได้เกิด จากใครเหรอ ระหว่าง ลูกชายของ Heavenly Emperor ก็ ราชาของสวรรค์ แล้วก็ Daughter นั่นก็เป็นน้องสาวของ ฮันเบก ที่เขียนไว้ เขาได้นำกองทัพเข้าต่อสู้กับหลายเมือง และได้ ใช้ พลัง อันยิ่งใหญ่ ฉันก็ ไม่แน่ใจว่า ชื่อโบราณของสถานที่นะ ฉันก็ไม่แน่ใจอีกว่าเขาจะมีตัวตน อยู่จริงหรือเปล่าล่ะ ซึ่งที่เขียนอยู่ ที่เป็นอยู่เนี่ยเขาน่าจะอยู่เป็นกษัตริย์ ในเมืองที่ น่าจะร่ำรวยนะ อย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณตำนานและขอบคุณสำหรับ มิสที่ให้เรามา เอาละนี่เอาไปเลยที่แปลเสร็จแล้ว
Greetings. Care to share a story?
โอเค เรามาดู กลับไปที่เมือง ถูวันอีกทีนะครับ มาถึงเมืองโทกวน เราก็ไปที่โรงแรมกันนะครับ หลังจากได้ทำ แปลมาแล้ว โอ้ คุณกลับมาแล้ว นั่น เป็นชื่อของคุณอีกครั้งเหรอ พวกเรา รีบที่จะ ถามชื่อของคุณ <laughs> โอ้ ดีแล้วล่ะ สิ่งสำคัญ นี้คือศิลาจารึก ถูกต้องแล้วล่ะ บอกเรามาว่าคุณไปเรียนรู้ มาจากปักกิ่งอะไรมาบ้าง ที่บันทึกไว้ใน แปลคำแปลก็คือเราก็บอกไปนะ อ๋อก้อนหินนั่นก็ มีมาตั้งหลายพันปีแล้วนะเนี่ย แล้วก็ในเรื่องของ กองทัพที่ยิ่งใหญ่ด้วย นั่นไม่ผิด คาดเลยนะเนี่ย คุณรู้จักเมืองที่ชื่อว่า โกกูลองหรือเปล่า เราไม่รู้จัก <laughs> ไม่ใช่คนของเกาหลี นั่นเป็นชื่อ ของ เมืองที่ ฉลาดมากๆเลย และกล้าหาญ ซึ่งครั้งหนึ่งเคย ครอบครอง ดินแดนอันกว้างใหญ่ แล้วนั่นก็มี ผู้นำของโกคูรอง ซึ่งกษัตริย์ก็เรียกว่า ควัง เกงตู The Great อ๋อ เป็น เหมือนกับว่า เป็นมหาราชของเขาอะนะ The Great เลย ผู้ยิ่งใหญ่เลย กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเขาเลย แล้วก็สถานที่ที่ ตั้งอยู่ของ ศิลาจารึกนี่ฉันคิดว่าเป็นเมืองที่ เขาได้ ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะ ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมากๆเลย ถูกต้องแล้วล่ะนัก ภูมิศาสตร์บอก นั้นคุณก็ต้องมากับฉันนะ ไปดูที่ที่บุคคลแล้วก็ที่ได้ จารึก ลงบนศิลาจารึกนี่
What do you need? A bed or a meal?
เราลองดู ซิให้ทำอะไรต่อ ให้เราไปตามหา กอวังตูศิลาจารึกผ่านการ สำรวจ ครับเราออกทะเลมาก็เจอตำแหน่งอยู่ใกล้ๆเมืองทอกวนเลยนะครับ ไปเข้าไปสำรวจนะครับถึงที่หมายแล้ว ทอดสมอดู สำรวจเลย โอเค อ้าวสู้กับหมา ชนะ สำรวจดินแดนโอเคเรียบร้อยสู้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 ว้านี่หมาชนะ เอาขุดได้ไหม ขุดไม่ได้เอาจบ <laughs> กลับ เจอแล้วโอ้เป็นแผ่นเบลเลอร์บาร่าใหญ่เลย ระดับ A ด้วย โอ้มี2ศิลาจารึก ที่ฉันก่อนที่ฉันจะรู้เรื่องมันนะเนี่ย น่าประทับใจจริงๆ อย่างไรก็ตามฉันคงต้องเรียนรู้มากมายอะไรเกี่ยวกับศิลาจารึกนี่ แล้วก็ นำ ข้อความในศิลาจารึกนี้ ที่เราค้นพบไปให้ที่ยูเนียนดู โอเค จบ quest แล้ว เลเวลขึ้นเลย หลังจากที่ทำ quest จบแล้วนะครับ ผมก็มาดู ว่าศิลาจารึก นี้เป็นยังไงจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจ อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ศิลาจารึกนี้มีชื่อว่าแผ่นศิลาจารึก ควงแกโท เป็นแผ่นศิลาจารึกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็ สร้างให้ เป็นของกวางแกโทมหาราชครับ เป็น กษัตริย์องค์ที่ 19 ของ อาณาจักรโคโกยองโบราณของเกาหลีนะครับ ผู้สร้างก็คือลูกชายพระราชโอรสของเขาครับ ทีนี้ ศิลาจารึกนี้ใหญ่ โตมากก็คือ สูง เกือบ 6 เมตร เส้นรอบวงเกือบ 4 เมตรนะครับ สร้างจากหินแกรนิตนะครับ ซึ่งในเกมนี้เขาจะบอกว่า เป็นที่ตั้งของ หลุมพระศพของกวางเกโทมหาราชนะครับ มีตัวอักษรศิลาจารึก 1,802 ตัวอักษรอยู่ข้างใน บอกเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ โคโกยองโบราณ ซึ่ง พระองค์ก็แผ่อำนาจไปถึง เมืองแมนจู แล้วก็ลึกเข้าไปถึงไซบีเรียบางส่วนเลยนะครับ ทีนี้ ศิลาจารึกเนี่ย มีอีกแผ่นด้วยนะครับ อยู่ที่ทางเมืองจีน เดี๋ยวจะให้ดูรูปขยาย โอเค รายละเอียดมีเยอะนะครับ ถ้าเราไป สนใจศึกษาประวัติศาสตร์เกาหลีก็ คงเล่าไม่ได้หมดแต่ผมก็เล่าโดยสังเขปนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับ ว่ามีโอกาสถ้าผมค้นพบอะไรน่าสนใจ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ครับ วันนี้สวัสดีครับ